บทสวดที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทีทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิทัพโพวิญญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตตังโลกาสาติ จินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะเอาระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมัง โปสันทุโนทิปังกาเรเทเวเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิง กินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชยาชะ ชนานะเยมณีจินดาปิ ยังจะทานัสสัพเพ ชนาพหูชนาปิยมะมะ บทสวดสัก สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมะวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะสุทธินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะสุทธินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะสุทธินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธคภวาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิทัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุโนทิปังกาเรเทโวสุโปเทเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวะ ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมะนีจินดาปิยะทะจะ ทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยะมะมะ สักกัตตัสัก กัตตวาสักกัตตัตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตะมังวรังอีหังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทธินานันนัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขา บูปาปะเสตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปะสะมะนังธรรมเตเชนะสุทธินานัสสันตุปัทถวาสัพ สัพเพพยาวูปาสะเมนตุเตสักกวาสักขะรัตนังโอสถังอุตตมะวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะสุทธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ โรคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทีติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิทัพโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะสุปยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังมุญญาเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยมันตังยสังทาสังโกนางอุปาสันติสีเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพ ตัญจะมหาราชาตะวังโมโปสันตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนา ชนานะเยมะนีจินดาปิยาจะท่านังสัพเพชนาพหูชนาปิ ยังมะมะสกัตตวาสกัตตวาพุทธรัตนังโอสาทังอุตตมะวารังหิตัง ทะวะมนุสสานังพุทธเตเชนะสุทธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมสะเมนตุ สะเมนตุเตสัส สกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสะมะนังธรรมเตเชนะสุทธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสกวา สังฆรัตนังโอสถังอุตตมะรัง อุตตมังวรัง อุอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะสุทธินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปาสะเมนตุเต บทสวดชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชวามารังสวะ นาหังจะ ตุสัจจะ จาสาพังระสังเย ปิวิงสุนราสภาตันหังการาทายโยพุทธาอัฏฐ วีสตินายกาสัพเพปฏิ ทิตาไมหังมันตะ เกเต มุนิสาราสีเสปาทินทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจาเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุรสัพพกุนากโร หะทะเยเมอนุ หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจาทักขีเนโกทัญโยปิทิทาคสมิงโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันท ราหุโลกัสสโปจะมหานาโนอุภาสุงวามาเสตะเก เกสเตปิ ปิทะติภาคสมิงสุริสุริโยวะ พะพังกาโรนิสันโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตตะ วาทโก โสไมหังวาทิเนนินจังปฏิฐา สิคุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโรจะ อุปาลีนันทะสีวาลีเถระปัญจะอิเมชตานะลาตาติระกามามะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอ เอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนราสาชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังคุละ อังคะมังเคสุสันทิตา อะตานังปุ ละโตอาสิทักขิเน ระตานังปุระโตอาสีทักขิเน เมตาสุตตกัง ทะชักขัง ปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปาริตะ ตัญจะอา ชานาริ ยะสุตตะกังอากาเส ชะทะนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินา นานาวารสังยุตตา สัตตปาการะ ลังกตาวาตาปิตาทสัญชาตาภาหิรัต มัตตุ มัตตุปัทถวา อเสสาวินายังยันตุอนันตชิตา เตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธ ปัญชเรชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหาวิหรันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันตุสุขโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชุ ชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภา วปาลิโตจะมาริมิชินะปัญชเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสนพินิมมิ มิตตสาทุวันตรังคีเมคารัง อุทิตโครสเสนามารัง ทานาทิธรรมชิ มวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกามพิชยุ มาราติเลกมะพิยุชชนิตะสัพพรัตติงโครัมปนา ระวกมัคขมัฏฐะยักขังขันตีสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมภวันตุเตชยมังคลานินา ราคิลิงคชวรังอันติ อติมัตตภูตังทาวคิจักกะมะสนิวาสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุคิตตขัดขมหัต ถะสุธานุรันตังทาวันติโยชนะปทาปะทังคุลิมาภวันตัง อิทธีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถามุทารังอิวะคัพพนิยากินจายทุกขะวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจ จังวิหายะ มะติสัจจะกาวะเกตุงวาทาปิโลปิ ตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิที ปัญญาปทีปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคัง วิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทราพุชเคนะ ทะปะทะมาปะยันโตอิทู ปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ประทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนัตถิเตปทักขินาปทักขินากตะวานาละภัตตเทปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาเพสัพพพุทธานุภาเวนาสัทธาสุทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพทุ สัพพธรรมานุภาเวนาสัทธาสเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ เวนะสัทธาสเทภวันตุเต